เนอ ในสวรรค์อันกว้างใหญ่ไพศาลซุนหงอคงพญาวานรผู้บรรลุเป็นเซียนและมีฤทธิเดชกล้าแข็ง กำลังเดินตรวจตราอยู่บนสวรรค์ด้วยความเบื่อหน่าย หลังจากที่เขาได้ปราบกองทัพสวรรค์ในครั้งแรกไปแล้วเง็กเซียนฮ่องเต้จำต้องประทานตำแหน่งให้เขาอย่างเสียไม่ได้ เป็นตำแหน่งอันสวยหรูที่เรียกว่ามหาเทพผู้เสมอสวรรค์หรือฉีเทียนต้าเสินพร้อมสร้างตำหนักใหญ่โตให้ด้วย แต่เมื่อเวลาผ่านไปหงวคงก็ตระหนักได้ว่าตำแหน่งนี้ว่างเปล่าโดยสิ้นเชิง ไม่มีงานเลี้ยงสำคัญใดที่เขาได้รับเชิญ ไม่มีมติกาใดที่ผ่านสายตา ไม่มีอำนาจที่แท้จริงใดๆในมือ มันเป็นเพียงตำแหน่งลอยๆที่ถูกตั้งขึ้นเพื่อกันเขาออกไปจากเรื่องวุ่นวายเท่านั้น และฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ความอดทนของหวงหัวคงขาดสะบั้นลงก็คือข่าวการจัดงานเลี้ยงลูกท้อของพระนางซีหวังหมู่งานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสวรรค์ที่ซึ่งเหล่าถ้วยเทพและเซียนชั้นผู้ใหญ่ทุกคนได้รับเชิญ ยกเว้นซุนโหลงอคง มหาเทพผู้เสมอสวรรค์ตนนี้ฮ่าฮ่าฮ่าในเมื่อพวกเจ้าไม่เชิญข้าข้าก็จะไปกินเลี้ยงด้วยตัวเองพญาวานอใช้ลุทธิแปลงกายเป็นเซียนชั้นสูง ลอบเข้าไปในบริเวณจัดงานเลี้ยงที่ยังไม่มีแขกมาถึงเขาเห็นลูกท้อสวรรค์ที่สุกปลังส่งกลิ่นหอมเย้ายวน ลูกท้อที่กินแล้วจะมีชีวิตอมตะเขาไม่รอช้า กระโดดเข้าไปเด็ดกินอย่างตะกะละตะกะหลามจนเกือบหมดต้นจากนั้นก็ซัดเหลาสวรรค์ชั้นเลิศเข้าไปอีกหลายใน จนเมาหมายความวุ่นวายยังไม่จบสิ้น ในสภาพมึนเมาโงะคุงได้เดินโซซัดไปจนถึงวังดุสิตซึ่งเป็นห้องปรุงยาของไทยสร้างเหล่าจินเทพราชเฉินผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของสวรรค์ โง่คงเห็นยาอายุวัฒนะเม็ดทองชื่อของยานั้นคือจินตัน ที่ไทสร้างเหล่าจินใช้เวลานับกับในการปรุงอย่างประณีตวางอยู่ในเต้าหยกตรงหน้าโงะคงไม่รอช้าเขาหยิบยาเม็ดทองคำเหล่านั้นเทใส่ปากแล้วเคี้ยวก่อน อูบกรับเหมือนเป็นถั่วลิสงบัดนี้ในร่างของพญาวานรอนได้หลอมรวมพลังของลูกท้ออมตะ และยาอายุวัฒนะเข้าไว้ด้วยกันทำให้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งดุจเช็ดแทบจะกลายเป็นอมตะโดยสมบูรณ์เมื่อสาหล่างเหมา โง่คงก็รู้ตัวว่าเขาได้สร้างเรื่องที่เลวร้ายเกินกว่าจะแก้ไขแล้ว เขาจึงตัดสินใจตีฝ่าด่านสวรรค์เพื่อหนีกลับเขาหัวกัวสารซุนโหลหงก่อกบฏแล้ว เสียงสัญญาณเตือนดังก้องไปทั่วทั้งสวรรค์ องค์เง็กเซียนฮ่องเต้พิโรธจนพระพักตร์ตาเขียวคล้ำ ทหารสวรรค์ทั้งหมดสิบเมืองจงไปจับวานโรหังตนนั้นมาให้ข้า จับตายเท่านั้น มหาสงครามที่แท้จริงได้อุบัติขึ้น กองทัพสวรรค์นับแสนนาย ที่นำโดยสี่ขุนพลสวรรค์และแม่ทัพหลี่จิ้ง เคลื่อนทัพเข้าปิดล้อมเส้นทางหนีของหงหัวคงไว้ แต่นั่นคือความผิดพลาด หงหงอคงคำรามลั่น เขาชักกระบองทองสมใจนึกออกมาจากใบหู แล้วขยายใหญ่เท่าเสาหลักชัยสวรรค์ เขาเหวี่ยงกระบองครั้งเดียว ทหารนับพันก็ปลิววนราวกับใบไม้ จากนั้นเขาเด็ดขนบนตัวออกมาหนึ่งปลอย เป่าลมใส่ขนเหล่านั้น ก็กลายร่างเป็นซุนหัวหงอคงนับพันตัว เข้าตะลุมบอนกับกองทัพสวรรค์ จนปั่นป่วนไปหมด เทพนาจาเข้าต่อสู้ด้วยกรงล้อไฟและทวนอัคคี แต่ก็ถูกหวงว่าคงใช้กระบองฟาดจนพ่ายแพ้ไป เหล่าขุนพลสวรรค์ที่เก่งกาจที่สุดเข้ารุมล้อม แต่ก็ไม่สามารถแตะต้องกายาของพญาวานรได้เลย มันคือการต่อสู้แบบหนึ่งต่อแสน ที่โงะคงเป็นฝ่ายไล่ถล่มกองทัพสวรรค์ จนแตกไพ่ไม่เป็นกระบวน เมื่อเห็นว่ากองทัพสวรรค์ใช้การไม่ได้ เง็กเซียนฮ่องเต้จึงต้องเรียกไพ่ตายใบสุดท้ายออกมา เทพเออหลางเสริน หลานชายของเง็กเซียนฮ่องเต้ ผู้เป็นเทพนักรบที่เก่งกาจที่สุดของสวรรค์ การต่อสู้ระหว่างหงอคงและเอ๋อหลาง คือที่สุดแห่งการประลองฤทธิ หงอคงแปลงร่างเป็นนกกระจอก เอ๋อหลางก็แปลงเป็นเหยี่ยวไล่จิก หงอคงแปลงเป็นปลา เอ๋อหลางก็แปลงเป็นนกกาน้ำไล่จับ ทั้งสองสู้กันด้วยการแปลงร่างเจ็ดสิบสองท่า อย่างไม่มีใคร ไรย่อมใคร จนฟ้าดินปั่นป่วน ในที่สุด หงหงอคงก็ถูกจับตัวได้ แต่ไม่ใช่เพราะการต่อสู้ หากแต่เป็นเพราะถูกไท่ซ่างเหล่าจิ้น ขว้างกำไลเพชรลงมาจากเบื้องบน กระแทกเข้าที่ศีรษะจนเขามึนงง และโดนจับได้ในที่สุด แต่เรื่องยังไม่จบ พวกเขาพยายามจะประหารมัน แต่คมดาบของทหารสวรรค์ฟันไม่เข้า ขวานยักษ์ของเทพประหารเด้งกลับ สายฟ้าของเทพสายฟ้าฟาดลงมา แต่กลับทำให้มันคันยุกยิก เอาไปเผาในเต๋าหลอมแปดทิศของข้า ไท่ซ่างเหล่าจินเสนอ หงอคงถูกโยนเข้าไปในเตาหลอม ที่ร้อนแรงที่สุดในจักรวาล เป็นเวลา สี่สิบเก้า วันเต็ม เหล่าเทพคิดว่ามันคงกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว เนื่องจากไฟในเตาหลอม คือไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งพลังเต๋า ที่สามารถเผาได้ทุกสิ่ง แม้กระทั่งดวงวิญญาณของเทพ แต่เมื่อเปิดเตาออกมา หายนะก็บังเกิดขึ้น งอคงกระโจนออกมาจากเตาหลอม ไม่เพียงแต่มันไม่ตาย แต่เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์กลับหลอมรวมดวงตาของมัน ให้กลายเป็นเนตรอัคคี ที่สามารถมองทะลุภาพลวงตา และเห็นร่างที่แท้จริงของเหล่าปีศาจได้ เนื่องจากอาจารย์ผู้สอนวิชาให้หงอคง นั้นเป็นผู้ใช้พลังเต่าระดับสูง เมื่อได้ฝึกกับอาจารย์จนสำเร็จวิชา หงหงอคงเลยต้านทานไฟศักดิ์สิทธิ์ในเตาหลอมได้ และบัดนี้เขาแข็งแกร่งและโกรธเกรี้ยวยิ่งกว่าเดิม เขาคว้ากระบองแล้วอาละวาดหนักกว่าเก่า ไล่ทุบตีเหล่าเทพตั้งแต่ประตูสวรรค์ชั้นแรก จนไปถึงหน้าท้องพระโรงขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สวรรค์ทั้งสวรรค์พ่ายแพ้แล้วโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครหยุดพญาวานรตนนี้ได้อีกต่อไป ณ วินาทีที่สิ้นหวังที่สุดนั่นเอง องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ได้ส่งสารฉุกเฉินไปยังทิศตะวันตก ไปยังผู้ที่อยู่เหนือเทพและเซียนทั้งปวง ทันใดนั้น ท่ามกลางความโกลาหล แสงรัศมีแห่งความสงบสุขก็ได้สาดส่องลงมา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระยูไล ได้เสด็จมาปรากฏกายขึ้น เจ้าวานร เหตุใดจึงอาละวาดเช่นนี้ สุรเสียงของพระองค์สงบนิ่ง แต่เปี่ยมด้วยอำนาจ ข้าคือผู้ที่แข เอ็งแกร่งที่สุด ข้าล้มกองทัพสวรรค์ได้ บัลลังก์นั้นสมควรเป็นของข้า หงอคงคำรามอย่างไม่เกรงกลัว พระพุทธองค์แย้มพระสารวนแล้วตรัสว่า ดีละ เรามาเดิมพันกัน หากเจ้าสามารถกระโดดออกจากฝ่ามือของเราได้ เราจะยกบัลลังก์สวรรค์ให้เจ้า แต่หากทำไม่ได้ เจ้าจะต้องยอมรับโทษทัณฑ์ ฮ่าฮ่า หงหงอคงหัวเราะลั่น ฝ่ามือเล็กๆแค่นี้น่ะหรือ เขาตอบตกลงทันที แล้วขึ้นไปอยู่บนพระหัตถ์ของพระยูไล พญาวานรตั้งท่า แล้วใช้พลังทั้งหมดที่มีกระโจนตีลังกาหนึ่งตลบ ร่างของเขาพุ่งทะยานผ่านหมู่ดาวและกาแล็กซี ไปไกลแสนไกล จนมาถึงสุดขอบจักรวาล เขาเห็นเสาสีแดงขนาดมหึมาห้าต้น ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า เพื่อเป็นหลักฐานว่ามาถึงแล้ว หงคงจึงเขียนชื่อตัวเองลงบนเสากลางว่า มหาเทพผู้เสมอสวรรค์ ซุนหงอคง มาถึงที่นี่แล้ว ก่อนจะปัสสาวะรดที่โคนเสาเป็นการยกเย้ย แล้วจึงตีลังกากลับมา เป็นอย่างไรเล่า ข้าไปถึงสุดขอบจักรวาลมาแล้ว มอบบัลลังก์มาให้ข้าได้แล้ว เขาตะโกนอย่างผู้ชนะ พระพุทธองค์เพียงแค่ยิ้มอย่างเมตตา แล้วชี้ไปที่นิ้วกลางของพระองค์ แล้วนี่คืออะไรกัน หงหงอคงเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง บนนิ้วกลางของพระพุทธองค์ มีข้อความที่เขาเพิ่งเขียนปรากฏอยู่ และที่โคนนิ้วยังมีกลิ่นปัสสาวะของเขาติดอยู่จางๆ เสาห้าต้นที่เขาเห็น คือนิ้วพระหัตถ์ของพระพุทธองค์ทั้งห้า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาไม่เคยกระโดดออกไปจากฝ่ามือของพระองค์ได้เลย เป็นไปไม่ได้ หงหงอคงอุทาน และพยายามจะกระโดดหนีอีกครั้ง แต่ก็สายไปเสียแล้ว พระหัตถ์ของพระพุทธองค์ได้พลิกคว่ำลง กลายสภาพเป็นภูเขาห้าถาตุ หรืออู่สิงซาน หรือเรียกอีกอย่างว่า ภูเขาห้านิ้วขนาดมหึมา ทับร่างของซุนหงอคงไว้ใต้นั้นทันที ก่อนจะประทับยันไว้บนยอดเขา เพื่อผนึกฤทธิเดชทั้งหมดของเขาไว้ การอาลาวาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สวรรค์ ได้จบสิ้นลงด้วยฝ่าพระหัตถ์เพียงข้างเดียว ความสงบสุขได้กลับคืนสู่สวรรค์ แต่สำหรับพญาวานรจอมขบโถ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่ยาวนาน บทเรียนที่จะต้องรอคอย การไถ่โทษในอีกห้าร้อยปีข้างหน้า